เส้นทางขึ้นครับ มันก็ ไม่ยากนะ เดินตามทางเลย เขาก็จะผูกอ่าเขาเรียกอะไรอะ ริบบิ้นหรือว่าโบไว้ตามทาง ก็ไปตามนี้แหละไม่ลงหรอก ขึ้นไปประมาณ สี่ร้อย เมตรก็ถึงที่ จุดชมวิว คิงคองหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวขึ้นไปพร้อมๆกันเลย แต่ยุงเยอะเหมือนกันนะ ทางขึ้นก็จะเป็นอย่างนี้ น้ำกัดเซาะนะฝนตกหนักน้ำกัดเซาะเข้าไป วันนี้คนก็ขึ้นไปน่าจะเยอะอยู่นะ เพราะว่ารถจอดข้างล่าง เยอะแยะเลย หลายคันเลย ผมก็มาประมาณบ่ายแล้วนะ ท้องฟ้าก็แจ่มใสมากเลยวันนี้ อย่างนี้ตอนเย็นๆน่าจะตกอีกแล้วนะฝน ท้องฟ้าสวยงาม โหเส้นทางหน้าฝนก็จะประมาณนี้เลยนะ เฉะหน่อยแม่ มาหน้าฝนน้ำจะเยอะกว่าหน้า หน้าร้อนหน้าแรงเนี่ยมันจะ สวยกว่าประมาณนั้น แต่ต้องเดินระมัดระวังเลยนะ ใส่รองเท้าแตะมานี่ลื่นแน่ๆ ดูจากรอยคนก็ขึ้นไปเยอะเหมือนกันนะ มีทั้ง รองเท้าเดินป่าอะไรก็ มีหมดเลยรอยเท้า คนขึ้นไปเยอะเหมือนกัน รอยใหม่ๆเลย แสดงว่าเขาก็เพิ่งขึ้นกันไป โอเคไว้เจอกันที่ ข้างบนนะว่าจะเจออะไรอีก จะเจอทางแยกอย่างนี้นะทุกคนทางนี้ก็น่าจะขึ้นได้แต่ ลูกศรชี้ไปทางนี้เดี๋ยวผมก็จะเดินไปทาง ที่ลูกศรแดงๆชี้แล้วก็ จะมี โบที่เขาปลูกผูกไว้นะ นี่มันจะเดินง่ายกว่าทางที่ ขึ้นไปดอยนี่มั้งไม่แน่ใจ เราก็จะเดิน ตามริบบิ้นที่เขาผูกไว้เนี่ย เดินขึ้นมาสัก สักพักหนึ่งก็จะเจอน้ำตก ข้างล่างเลยนะ ช่วงนี้ฝนตกน้ำจะแรงหน่อย แต่แปลกทำไมน้ำขุ่นๆอ๋อ ไม่แน่ใจ น้ำป่ามาหรือเปล่าเนาะ แต่ช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะ อือหือ อย่างเยอะ แต่สีน้ำมันขุ่นๆนะ ก็ ข้างบนน่าจะสวยอยู่ ขนาดข้างล่างยังตกสวยขนาดนี้เลย โอเคขึ้นไปที่น้ำตกสูงๆเลยดีกว่า อันนี้อีกชั้นหนึ่งนะ เมื่อกี้ชั้นแรกอันนี้ชั้นที่สอง มันก็น่าจะขึ้นไปเป็น step step นะ น้ำเยอะมาก โอเคใกล้ถึงละแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้ผมดูข้างล่างนะแล้วก็ ข้างบนนี้จะเป็นประมาณนี้ มันลื่นนะเข้าไปไม่ได้ เดี๋ยวลื่นลงไปข้างล่างนะอันตราย ก็ไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะลาดเอียงขึ้นไปเรื่อยๆร้อนมากเลยนะ ร้อนแล้วมันทึบๆด้วยแล้วก็ยุงเยอะ ร้อนมาก อากาศอบอ้าวอย่างนี้เดี๋ยวฝนตกเลยนะเนี่ย ยุงยุงเยอะ อากาศชื้นมันเป็นเรื่องปกติของป่านะ ยุงมันจะเยอะ เสียงแมงนี้ ร้องเต็มป่าเลยน่าจะ บ่ายๆนี่มันร้องร้องกัน ลื่นนะ ใส่รองเท้าแตะเดินขึ้นมา นี่ใครประเลิศแล้วไม่รู้นี่ สงสัย มีคนขึ้นไปก่อนหน้านั้น ประเลิศ อันนี้ที่ผมลงมาจากสันเขาจะลงมาทางนี้นะทุกคนแล้วก็เส้นนี้คือที่ขึ้นมาจาก ตรงเลยร้านอาหารมานิดหน่อยตรงที่ เขื่อน เขื่อนห้วยตึงเฒ่ามั้งตรงนี้ใช่ห้วยตึงเฒ่า แต่ขึ้นตรงนี้ลัดเลาะห้วยขึ้นมาคือ เข้ามาข้างหลังของ อ่าห้วยตึงเฒ่านะก็จะมีบอกเขียนบอกป้ายบอกว่าน้ำตกขึ้นไปข้างบน ป่ะ ยุงเยอะนะ ถ้าถึงตรงนี้ทุกคนเราต้อง เข้าไปตรงนี้นะ ลูกศรตัวเนี้ยแดงๆตัวเล็กๆเนี่ย นี่ลัดเลาะ ทางแม่น้ำนี้ขึ้นไป ปีกล้วยป่า เพราะต้องข้ามลำน้ำนี้ไปฝั่งนู้นนะนะ เดี๋ยวลัดเลาะ ห้วยนี้ขึ้นไปข้างบนนู้นแหละ ถึงแล้วทุกคน โอ้โห อย่างสวยเลย อ้าวไม่มีคนเลย <laughs> ตอนนี้ไม่มีใครขึ้นมาเลยนะ มีหรือเปล่า ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้โหอย่างสูงเลย โอ้โหคุ้มค่าแก่กันมา <laughs> ละอองน้ำเยอะมาก ขึ้นมาถึงได้สักพักแล้วนะแล้วก็ละอองน้ำมันเยอะมันติดเลนแล้วก็ถ่ายแบบให้ทุกคนเห็นมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ แต่ก็น้ำค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกัน เห็นไหมติดหน้าเลนละละอองมันอะ ละอองติดมาด้วย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางกลับบ้านละ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผม ในคลิปหน้านะเดี๋ยวคลิปหน้าจะทำกับดักให้ดู กับดักนกนะ สอนแบบละเอียดเลย เพื่อเพื่อนๆที่จะไปทำแล้วก็ได้ผลนะโอเค ฝากกดติดตามด้วยไปละ ร้อนมาก น้ำตกก็สวยดีนะ ไปดีกว่ากลับบ้าน